สามีจ้องมองภรรยาของเขาด้วยสายตาเย็นชา ฉันขอโทษ เขาพูด แต่น้ำเสียงไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความเสียใจ หญิงสาวยืนตัวแข็ง มือกำแน่น เธอเป็นภรรยาที่ดี เขายิ้มมุมปาก แต่ฉันต้องการมากกว่านี้ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความกระหาย กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ตั้งอยู่ข้างเท้า เธอรู้ว่าในนั้นคือเงิน เงินที่เขาเลือก แทนที่จะเป็นเธอ เธอเป็นคนดีเกินไป คำพูดของเขาเสียดแทงหัวใจ เธอไม่พูด ไม่แม้แต่จะร้องไห้ ลมหายใจเธอหนักอึ้ง แต่ดวงตากลับเย็นชา เขาหยิบกระเป๋าเดินทางขึ้น เดินผ่านเธอไป กลิ่นน้ำหอมของเขายังติดอยู่ในอากาศ เธอจ้องมองหลังของเขา เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในหัวใจ เธอไม่ได้รั้ง ไม่ได้ขอร้อง เพราะเธอรู้ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เธอมองตามแผ่นหลังของเขา ร่างสูงเดินออกจากบ้านไปโดยไม่หันกลับมา เสียงประตูปิดดังสนั่น เหมือนตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่าง เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นช้า ภายในเต็มไปด้วยความเงียบ แต่มุมปากของเธอกลับยกขึ้นเล็กน้อย แววตาเย็นชาไร้ความรู้สึก เธอเดินไปที่หน้าต่าง มองลงไปยังรถหรูที่จอดอยู่หน้าบ้าน เขาขึ้นรถ เปิดประตู สายตาของเขามีแต่ความโลภ เงินในกระเป๋าเดินทางคือสิ่งเดียวที่เขาต้องการ เธอรู้ดี เธอเฝ้ารอวันนี้มานาน เฝ้ารอดูว่าเขาจะเลือกอะไร และเขาก็เลือกผิด เขาคิดว่าเธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดา อ่อนแอไร้ค่า แต่เขาไม่เคยรู้ความจริง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดหมายเลขหนึ่งในนั้น ปลายสายรับทันที จัดการได้เลย เสียงของเธอนิ่งเรียบ แต่ดวงตาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบกลับมา เข้าใจแล้วครับ เธอวางสาย มือเรียวเก็บโทรศัพท์ลงอย่างช้าๆ แล้วหันกลับไปมองที่หน้าต่างอีกครั้ง รถของเขาเพิ่งจะแล่นออกไป แต่เธอรู้ เขาจะไม่มีวันไปถึงที่หมาย รถแล่นออกจากบ้าน ไฟท้ายสีแดงค่อยๆหายไปในระยะไกล เขานั่งอยู่ในรถ มือหนึ่งจับพวงมาลัย อีกมือแตะกระเป๋าเดินทางข้างตัว ดวงตาของเขาเป็นประกาย เงินก้อนโตอยู่ตรงนี้ อนาคตใหม่กำลังรออยู่ เขาคิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าเขาชนะ แต่เขาไม่รู้เลยว่า ทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกจับตามอง เธอยืนอยู่ที่หน้าต่าง มองไปยังถนน มุมปากของเธอยังมีรอยยิ้มบางๆ สายลมพัดเข้ามาทางหน้าต่าง อากาศเย็นสบาย แต่ในใจของเธอ เย็นยะเยือกยิ่งกว่า เธอรู้ดีว่า เขาจะไม่ได้ไปไกล เพราะทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว บนถนนด้านหน้า เงาลางๆของรถอีกคันปรากฏขึ้น ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน ขับตามหลังเขาไปอย่างเงียบเชียบ เขาเองก็ไม่ได้เอะใจ มัวแต่คิดถึงเงิน คิดถึงชีวิตใหม่ จนไม่ได้สังเกตว่า อันตรายอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่เขาคิด เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง มองหน้าจอ ข้อความสั้นๆปรากฏขึ้น เป้าหมายเคลื่อนที่แล้ว เธอหัวเราะเบาๆ แล้วพิมพ์ตอบกลับไป จบเรื่องคืนนี้ จากนั้นเธอก็วางโทรศัพท์ลง หันหลังเดินออกจากห้อง ขณะที่รถของเขากำลังมุ่งหน้าไปยังที่ที่เขาไม่คาดคิด ถนนข้างหน้ามืดสนิท แสงไฟจากเสาไฟข้างทางกระพริบเป็นระยะ เขายังคงขับรถต่อไป มือข้างหนึ่งลูบกระเป๋าเดินทางเบาๆ ราวกับกำลังปลอบโยนตัวเอง ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่ม เขาพึมพำกับตัวเอง ไม่รู้เลยว่า รถอีกคันกำลังตามหลังมาอย่างเงียบเชียบ ไฟหน้าถูกปิด เงามืดกลืนกินมันไปจนแทบมองไม่เห็น คนขับสวมถุงมือสีดำ นิ้วเรียวยาวแต่อยู่บนพวงมาลัย สายตาแน่วแน่ รอแค่จังหวะเดียว เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เขาหยิบมันขึ้นมา หน้าจอแสดงชื่อของเธอ เขาขมวดคิ้ว เธอโทรมาทำไม ความรู้สึกแปลกๆแทรกเข้ามาในใจ แต่เขากดรับสาย เสียงของเธอเย็นชา เงินในกระเป๋านั้นมันไม่ใช่ของเธอ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น มือที่จับพวงมาลัยเริ่มมีเหงื่อซึม เธอหมายความว่ายังไง เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่ทำให้เขาขนลุก เธอคิดว่าฉันไม่รู้จริงๆหรือว่าเธอหลอกฉัน มือเขากำโทรศัพท์แน่น เธอกำลังพูดอะไร ทันใดนั้น ไฟหน้ารถด้านหลังส่องสว่างขึ้นทันที กระจกมองหลังสะท้อนเงาของรถคันใหญ่ที่พุ่งตรงมาหาเขา แสงแสบตา เขาเบิกตากว้าง บ้าเอ๋ย เขาหมุนพวงมาลัยอย่างแรง แต่ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว รถของเขาเสียหลัก ล้อบดกับพื้นถนน เสียงยางเสียดสีกับยางมะตอยดังสนั่น หัวใจเขาเต้นกระหน่ำ มือจับพวงมาลัยแน่น พยายามบังคับรถให้ตรง แต่แรงกระแทกจากด้านหลังทำให้รถสั่นสะเทือนรุนแรง เขากัดฟัน สายตาสับสนและตื่นตระหนก ใครวะ เสียงเครื่องยนต์จากรถคันหลังคำราม เหมือนสัตว์ร้ายที่จ้องเล่นงานเหยื่อ เขาเหยียบคันเร่ง พยายามเร่งหนี แต่รถคันนั้นไม่ลดละ กลับเร่งตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เขาหันไปมองกระเป๋าเดินทางข้างตัว เงินทั้งหมดอยู่ในนั้น เขาเลือกเงินแทนเธอ และตอนนี้เขากำลังจะเสียทุกอย่าง เสียงโทรศัพท์ยังค้างอยู่ เธอยังคงอยู่ปลายสาย เธอคิดว่าฉันปล่อยให้เธอไปง่ายๆเหรอ เสียงของเธอเรียบ แต่เย็นชาเหมือนน้ำแข็ง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาตะโกนลั่น แต่เธอเพียงหัวเราะเบาๆ เธอรู้ไหมว่าเงินในกระเป๋านั่นไม่ใช่แค่เงิน ดวงตาเขาเบิกกว้าง ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ไม่มีเวลาคิด รถคันหลังพุ่งเข้าใส่เต็มแรง เสียงโลหะปะทะกันดังก้องถนน รถของเขาหมุนคว้าง ภาพทุกอย่างกลับหัวกลับหาง ร่างของเขาถูกเหวี่ยงไปตามแรงกระแทก เสียงกระจกแตกกระจาย ร่างของเขากระแทกกับพวงมาลัย ความเจ็บปวดแล่นผ่านทั่วร่าง โลกหมุนคว้าง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เสียงลมหายใจขาดห้วง กลิ่นควันไม่ลอยคละคลุ้ง ความมืดปกคลุมทุกอย่าง เขาพยายามลืมตา แต่เปลือกตาหนักอึ้งราวกับถูกถ่วงด้วยหิน เสียงเหล็กบิดงอแว่วอยู่รอบตัว เขากระพริบตาทีๆ ภาพพร่ามัวค่อยๆชัดขึ้น ทุกอย่างกลับหัวกลับหาง ร่างของเขายังติดอยู่ในรถ เลือดอุ่นๆไหลลงข้างแก้ม เขาขยับตัว ความเจ็บแล่นพล่านไปทั่วร่าง ซี่โครงเหมือนจะแตก แขนข้างหนึ่งขยับไม่ได้ ลมหายใจหอบหนัก เขามองผ่านกระจกหน้ารถที่แตกร้าว เห็นเงาตะคุ่มตุ่มเดินเข้ามาใกล้ ไฟหน้ารถอีกคันส่องสว่างจ้า เงานั้นหยุดยืนอยู่ตรงหน้า ร่างสูงในชุดสูทสีดำ มือข้างหนึ่งถือปืน อีกข้างถือโทรศัพท์แนบหู เสียงเธอดังขึ้นจากปลายสาย ฉันเตือนเธอแล้ว เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา หัวใจเขาเต้นแรง เขาพยายามเอื้อมมือไปที่กระเป๋าเดินทาง แต่นิ้วสั่นจนแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ ชายคนนั้นยกปืนขึ้น กระบอกปืนสีดำสะท้อนแสงไฟวูบวาบ เขาอ้าปากจะพูด แต่เสียงเธอกลับดังขึ้นอีกครั้ง เงินในนั้นคือของฉัน เสียงปืนลั่นดังสนั่น โลกทั้งใบของเขา ดับวูบลงอีกครั้ง เสียงปืนก้องสะท้อนในความมืด กลิ่นดินปืนฉุนเฉียวตลบอบอวน ร่างของเขากระตุกเฮือก ดวงตาเบิกโพลง เลือดอุ่นๆไหลซึมออกจากหน้าอก เขาหายใจหอบ มองชายชุดดำผ่านม่านสายตาพร่ามัว ร่างกายเย็นเฉียบ พลังชีวิตค่อยๆหลุดลอยไป เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ชายชุดดำเดินเข้ามาใกล้ ชะโงกมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ไม่มีคำพูดใดๆ ไม่มีความสงสาร เพียงแค่ภารกิจที่ต้องจบลง เขาพยายามยกมือขึ้น แต่แขนอ่อนแรงเกินไป เสียงโทรศัพท์ยังค้างอยู่ เธอยังฟังอยู่ เธอกำลังฟังเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายของเขา เขาพยายามเปล่งเสียง เสียงที่แหบพร่าและสั่นเครือ เธอวางแผนไว้หมดแล้ว เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังลอดปลายสาย ฉันไม่ได้โง่อย่างที่เธอคิด น้ำเสียงของเธอเรียบ แต่เต็มไปด้วยความสะใจ เธอทิ้งฉันเพื่อเงิน แต่สุดท้ายเงินนั่นกลายเป็นหลุมศพของเธอเอง สายตาเขาเริ่มพร่า ลมหายใจติดขัด หัวใจเต้นช้าลงเรื่อยๆ ชายชุดดำก้มลงหยิบกระเป๋าเดินทาง เปิดออกอย่างใจเย็น ข้างในมีเงินปึกใหญ่ และระเบิดตั้งเวลา ตัวเลขสีแดงกระพริบ ชายชุดดำชะงัก เงยหน้าขึ้นมองเขา แต่เขาทำได้เพียงยิ้มเยาะ ร่างกายสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด แต่จิตใจกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเย้ยหยัน เธอไม่ได้แค่กำจัดเขา แต่เธอกำจัดทุกคนที่เกี่ยวข้อง เขาหลับตาลง ยอมรับชะตากรรม และ เสียงระเบิดดังสนั่น แรงอัดมหาศาลทำให้รถทั้งคันปลิวขึ้นจากพื้น เปลวไฟพวยพุ่งพุ่ง เศษเหล็กกระเด็นกระจาย ความร้อนแผดเผาทุกสิ่งรอบตัว เศษชิ้นส่วนรถยนต์ร่วงหล่นจากฟ้า เปลวไฟสว่างวาบกลางความมืด เสียงกระจกแตกกระจายก้องสะท้อน กลิ่นควันไฟและเนื้อไหม้ลอยคละคลุ้ง ทุกอย่างพังพินาศ ไม่มีร่องรอยของชีวิตหลงเหลือ เพียงแค่เถ้าถ่านและซากเศษเหล็กที่บิดเบี้ยว ปลายสายเงียบไปชั่วขณะ ก่อนเสียงของเธอจะดังขึ้นอีกครั้ง เรียบร้อย เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ริมฝีปากแต้มรอยยิ้มบาง เธอนั่งอยู่ในห้องทำงานหรู ม่านสีทองสะท้อนแสงไฟสลัว แก้วไวน์วางอยู่ข้างมือ ดวงตาสะท้อนเปลวไฟจากข่าวรายงานสดบนจอทีวี ภาพจากเฮลิคอปเตอร์จับภาพซากรถที่มอดไหม้ เสียงนักข่าวตื่นตระหนก เกิดเหตุระเบิดรุนแรงเมื่อคืนนี้ เธอจิบไวน์ช้าๆ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลัง ชายสูงวัยในชุดสูทก้มศีรษะให้เธอ น้ำเสียงราบเรียบ จัดการตามที่คุณต้องการแล้วครับ เธอพยักหน้ารับ วางแก้วไวน์ลง เสียงกระจกกระทบโต๊ะเบาๆ เธอลุกขึ้นยืน เดินไปที่หน้าต่าง มองแสงไฟระยิบระยับของเมืองเบื้องล่าง นี่คือโลกของเธอ อาณาจักรที่เธอสร้างขึ้นมา เขาเป็นเพียงตัวหมากที่ไร้ค่า ถูกใช้แล้วถูกกำจัดทิ้ง เธอสูดลมหายใจลึก รอยยิ้มยังคงอยู่ เธอไม่ได้แค่รวยที่สุด แต่เธอเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่าง และนี่ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เสียงโทรศัพท์มือถือสั่นเบาๆบนโต๊ะหรู เธอเหลือบมองหน้าจอ ชื่อที่ปรากฏทำให้รอยยิ้มของเธอลึกขึ้น เธอยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู เสียงทุ้มต่ำดังมาจากปลายสาย ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เธอเดินไปที่มุมห้อง ปลายนิ้วไล้ไปตามขอบแจกันเซรามิก ดวงตาทอดมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เสียงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเธอจะตอบ ดี เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากนอกห้อง เลขาส่วนตัวของเธอเดินเข้ามา ใบหน้าเคร่งขรึม ในมือมีแฟ้มเอกสารปึกหนา เธอพยักหน้าเป็นสัญญาณให้เขาวางมันลง แต่ยังไม่วางสาย เสียงปลายสายยังรอฟัง เลขาหยิบซองสีน้ำตาลออกมาวางแยกไว้ เธอหยิบมันขึ้นมา เปิดดู ภาพถ่ายหลายใบร่วงลงบนโต๊ะ ใบหน้าคนที่เธอจำได้ดี ชายในชุดสูทเทา นักธุรกิจผู้มีอำนาจ คนที่เคยทำให้เธอสูญเสียทุกอย่างในอดีต เธอแตะภาพนั้นเบาๆ แววตาเย็นชา เธอเอื้อมมือไปหยิบปากกา เซ็นชื่อบนเอกสารแผ่นหนึ่ง ก่อนจะพูดชัดถ้อยชัดคำ เริ่มขั้นตอนต่อไป ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมา รับทราบ เธอวางสาย ห้องทั้งห้องเงียบสงัด นาฬิกาบนผนังเดินไปอย่างช้าๆ เธอยืนขึ้น สูดลมหายใจลึก นี่เป็นเพียงหมากตัวต่อไปบนกระดาน และคืนนี้ เธอจะเริ่มเกมใหม่ เกมที่เธอเท่านั้นเป็นผู้กำหนด เช้าวันใหม่มาเยือน ดวงอาทิตย์สีทองส่องผ่านกระจกใสของตึกสูง เธอยืนอยู่ที่ริมหน้าต่าง ถือแก้วกาแฟไว้ในมือ มองลงไปยังถนนเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยชีวิต โลกยังคงหมุนไป แต่สำหรับเธอ เกมได้จบลงแล้ว ข่าวเช้านำเสนอเหตุการณ์เมื่อคืน ชายที่เคยทรยศเธอ กลายเป็นเพียงชื่อหนึ่งในรายงานข่าว ไม่มีใครรู้เบื้องหลังที่แท้จริง ไม่มีใครสงสัยในตัวเธอ อาณาจักรของเธอยังคงมั่นคง เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลัง เลขาส่วนตัวของเธอยืนรอ เธอหันไปสบตา เรื่องเมื่อคืน สะอาดไม่มีร่องรอย เธอพยักหน้า วางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะ เดินไปหยิบเสื้อคลุมขึ้นมา รถพร้อมแล้วใช่ไหม ครับกำลังรออยู่ที่ด้านล่าง เธอยิ้มบางๆ เดินผ่านโต๊ะทำงาน หยิบแฟ้มเอกสารเล่มใหม่ขึ้นมา มีอีกหลายอย่างที่ต้องทำ เธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เธอเป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง และจากนี้ไป ไม่มีใครสามารถทรยศเธอได้อีก เธอเดินออกจากห้อง เสียงรองเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะมั่นคง ประตูค่อยๆปิดลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และเงาของหญิงสาวที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้